สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตามใจน้องมาวะน้องมานะหนึ่งวันนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำคอนเทนต์อีกหนึ่งคอนเทนต์คือ มีงบอยู่ 500 บาท
500 บาทว่าเราจะได้อะไรบ้าง
นะครับ ว่าน้องมานะอยากได้อะไร อยากกินอะไรจะต้องได้แต่อยู่ในงบแค่
500 บาท
500 บาทเท่านั้นนะครับ อยากกินอยากซื้ออะไรแต่มีข้อแม้ว่า ต้องใช้ให้หมดนะ ห้ามให้เหลือห้ามไม่เกิน
ต้องใช้ ไม่ให้เกินด้วย
โอเคนะ แต่ว่าถ้าใช้ไม่หมดหรือว่าเหลือหรือเกินมานะก็ต้องรับผิดชอบเงิน 500 บาท
อ๋อ
โอเคป่ะ
โอเค
อ่ะให้ไว้ก่อนเลย 500 บาทครับ มาดูกันนะครับว่าน้องจะทำอะไรนะครับ
ซื้อ
อ่ะ
เย็นนี่
กินข้าวยังอ่ะกินข้าวยัง
ครับ กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้วเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเอาแล้วอยากได้อะไรอ่ะ
หรือว่า
ปกติมาห้างจะมาทำอะไร
ก็เดินดูก็มีอะไรขาดขาดเหลือๆก็ซื้อ
<laughs> ก็คือหมายความว่าสามารถซื้อแล้วออกไปแล้วก็เงินเหลือ ก็สามารถก็ซื้อข้างในข้างนอกต่อได้นะ แต่ว่าต้องใช้ให้พอดีนะครับ คอยดูนะครับว่าน้องจะใช้หมดหรือเปล่า
หมด
เฮ้ยห้ามเหลือห้ามขาดห้ามเกินด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นโมคะมานะต้องให้พี่คืน500
โอ้ย อันนี้เบาะนั่งเหรอนะ
<laughs> อยากได้อะไร อยากได้อะไรอยากได้อะไร
อันนี้เบาะนั่งมันอลังการมาก เป็นแต่คือบอก
เดี๋ยว อ๋อข้างบนเหรอหนึ่งแถมหนึ่งนึกว่าข้างล่าง
ข้างล่าง200เอง
แล้วแต่น้องมานะครับ คนดี
อะไร
<laughs> ถามหน่อยตอนนี้ คุณปู่กับย่าใช่ไหม
ครับ
ปู่กับย่าเป็นไงบ้าง
ก็อยู่บ้าน
ไม่ใช่หลังจากที่เรามาอยู่วงอะความรู้สึกตอน
ก็รู้สึกก็ดีขึ้นสบายดีขึ้น
ไม่มีภาระอะไรที่จะต้องเป็นห่วงแล้ว
ไม่มีครับก็ พวกเพื่อนกับป่วยเพื่อนกับเฒ่าแล้วเนาะ
ก็ให้แกอยู่เฉยๆแล้วเนาะ
ใช่
หรือว่ายังปู่กับย่ายังทำงานอยู่
ก็ทำอยู่ครับก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อ๋อเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เอาเบาะไปนั่งดีกว่ามา
ถามหน่อย คนที่ชอบมากับมานะ มาหามานะ เป็นญาติหรือเป็นอะไรที่มาหาบ่อยๆอ๋อเหรอ
เป็นอาเป็นน้องของพ่อ ที่เป็นทอมอะ
ตอนแรกพี่นึกว่าเป็น FC หรือว่าใครนะ
ใช่แล้วก็แฟนของอาที่แฟนของอาน่ะมี FC เข้าใจผิดนะว่าเป็นแฟนผม
เอาเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
เป็นแฟนน้องใช่ไหม
อ๋อก็คือไม่ใช่เป็นแฟนของอา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
นะครับก็คือน้องมานะก็อยู่กับอามาตั้งแต่
แมนอาเพราะอาแบบก็ถือว่า ไว้ใจได้ก็จะเอา
อืมอืมอืม
สมมติว่าทำมาอยู่กับเอาอาคนนี้แหละมาอยู่ด้วย
อืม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 ก่อนที่จะมาอยู่สาวน้อยก็คืออาก็ดูแล
ใช่
อ่าแต่ตอน
ที่จริงว่าจะไปทำงานโรงงานกับอานะ
อืมอ๋อคือจบม.3จะไปทำงานโรงงานหรือว่าไง
ใช่ แมนครับ
อืมอ่ะ ก็คือตอนนั้นถ้าบอสโจยังไม่รับเข้าแล้วทำไมเราไม่อยากคิดไปอยู่คณะอื่นอะไรอื่นบ้างเคยไปออดิชั่นที่อื่นไหม
ก็คือก็มีอยู่ ก็มีวงอื่นมาทาบทามก่อนที่ยังไม่เข้ามาเนาะ
อืม มาสาวน้อย
ใช่ ก็มีวงหมอลำคณะใหญ่นะเข้าไปทาบทามทักไปหาว่าจะ มาอยู่ไหม
เป็นเพราะเห็นคลิปนั้นหรือเปล่า เกี่ยวไหมคลิปนั้นอ่ะ
ตอนนั้นคือยังไม่ได้ออก
อืม
ยังไม่ได้ออกจากเข้าไปสมัคร
อืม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 
กับวงสาวน้อย
อืม
เพิ่นก็ฮู้ว่าเฮามีโปรไฟล์ไง
อืม
มีโปรไฟล์เป็นหมอลำเพิ่นก็เลยทักเข้ามา
ใช่ก็คือที่พี่บอกตั้งแต่แรกนะพี่ชอบมากเลยเพลงนั้นอ่ะผาแดงนางไออ่ะแล้วมารู้ว่าน้องเป็นหมอลำขอข้าว
ใช่
อ่ะอยากถามเลยเนาะ FC อย่าว่าผมนะอย่าว่าผมนะผมถามอะไรแบบ
ถามได้
อายไหมที่จะทำแบบนั้นอ่ะณตอนนั้น
ไม่ มันคือความสุข
อืม
มัน ถึงเราจะจนแต่เราก็มีความสุขสิ่งที่เราทำ มันเป็นสิ่งที่ผมมักอยู่แล้วผมเลยกล้าตัดสินใจที่จะเดินเข้ามาจุดนี้
อืม
ผมไม่แคร์นะคอมเมนต์ลบๆถ้าผมผิดจริงๆอ่ะผมจะแคร์ผมจะ
อืม
เอามาปรับปรุง
อืม
ถ้าอะไรมันไม่ใช่แล้วพูดไปผมจะไม่แคร์ผมจะไม่เก็บเลย
อืม นี่แหละครับ
ใช่
ที่ผมหลงรักน้องเนี่ย
เพราะว่า
ทุกคน ทุกคนอย่าเข้าใจผมผิดเนาะคือ
เราผ่านอะไรมาเยอะแล้ว
อืมอืมอืม
ใช่ก็ดีใจที่พี่มาถ่ายคลิปแล้วก็มาทำคอนเทนต์กับผมผมดีใจนะผมไม่ได้คิดอะไรมาก
อืมพูดแล้วพูดอีกอ่ะก็ชอบมาตั้งแต่ตอนที่ว่าทำคลิปเริ่มต้นแหละอยากจะถ่ายมากๆเจอน้องมานะอยากจะถ่ายมากแต่คือแบบ ด้วยความที่เป็นคนเกรงใจแต่ว่าถ้าสนิทแล้วก็ไม่เกรงใจแล้ว
ไม่เกรงใจหรอไม่ต้องเกรงใจ
<laughs> เรา
ป่ะ
ไปต่อตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลย
ไม่รู้ว่าจะเอาอะไร โอ้ไปเอาที่เช็ดหน้าดีกว่าที่เช็ดหน้าหมด
ในแก๊งปลาลูกคอกเราสนิทกับใครมากที่สุด
ผมก็สนิทหมดนะ
เอาที่สนิทสุดๆเลยอะ
สุดๆหรอ
แก๊งปลาลูกคอก
สนิทสุดๆหรอ พี่ชูใจ
เออ
พี่ชูใจจะเป็นคนที่แบบ
เป็นพี่เหรอชูใจเป็นพี่
เป็นพี่ผม
อ่าชูใจอ่ะพี่ก็อยากจะถ่ายคลิปกับเขานะจริงๆอ่ะพี่จะทำคลิปเรื่องเอาเรื่องเขาเหมือนกันอ่ะแต่ตอนนั้นก็คือเหมือนว่าพี่ไปติดอะไรสักอย่างว่าพี่ยังไม่รู้ประวัติเยอะอ่ะพี่ก็เลยไม่กล้าทำ
พี่ชูใจแบบจะทักถามทักหาตลอดว่าเป็นยังไงอยู่จังไหนกลับบ้านไปพี่ชูใจก็จะทักถาม ก็พี่อยู่ในแก๊งพลคอก็น่ารักหมด
อืม อ่า
ก็รู้ว่าเราเป็นน้องเขาก็ทักถามเราว่าเราเป็นยังไงบ้างอยู่ยังไงบ้าง
อืม เออฝากมาถึงน้องชูใจนะครับว่าพี่ดีเลิศประเสริฐศรีอยากจะถ่ายคลิปด้วยนะครับ
โอ้ใช่เดี๋ยวต้องมีสักวันที่มาถ่ายคลิปด้วยกัน
<laughs> เออเออ
เดี๋ยวมานะจะไปหาแล้วพี่ชูใจ
เดี๋ยวไม่
พี่แบมพี่บอมพี่ฟิล์มพี่ต้นน้ำนะครับนะครับไปหา
เออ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 ต้นน้ำก็วันนี้ก็ไปแข่งโปงลางใช่ป่ะ
ใช่ให้โทรไปให้กำลังใจแล้ว
เออเนาะ
พี่ต้นน้ำก็ทำเต็มที่ที่สุดพี่ต้นน้ำเสียงดี
ต้นน้ำเขามีของคนมีของมีของเยอะนะครับทั้งเต้นทั้งรำทั้งฟ้อนทั้งร้อง
มีของ ได้หมดเก่งมาก
ได้หมดนะครับน้องมานะเหมือนกันก็อยู่โปงลางด้วยใช่ไหม
อยู่โปงลางแต่ไม่เคยฟ้อนไม่เคยอะไร
อันนี้ไม่เคยฟ้อนนะเดี๋ยวก่อนเอาไปทำภารกิจของเราก่อน
พี่มี น้ำยาเช็ดหน้าไหมอยู่โซนทางไหน เช็ดใช่ใช่ใช่
อ่า ซื้อของที่ได้ใช้จริงๆนะครับ
ที่ได้ใช้นี่แหละ เอาเป็นขวดใหญ่ไปเลย
ตอนอยู่โปงลางตอนยังไม่เข้าสาวน้อยนี่แต่งหน้าเองปะ
ผมก็แต่งหน้าเองตลอด
อ๋อ พี่ว่าน้องเริ่มแต่งหน้าเก่งขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราคุ้นเคยกับหน้าเราเนาะ
แล้วก็มาอยู่สาวน้อยแล้วก็พี่ๆก็สอน มาแรกๆก็ ครูเอแต่งหน้าให้
เอาถามบรรดาคุณครูหน่อยครูเอครูไก่ พี่อ่างเปาแล้วพี่ใครอีก
พี่เอฟ
พี่เอฟ
พี่วัด
ใครใครใครดุที่สุด
ครูเอจะเป็นครูที่ดุแล้วก็เป็นครูที่ใจดีเป็นครูที่จริงใจ
ดุด้วยจริงใจด้วย
แมน
นะ
พูดคำเดียวปุ๊บก็คือจบแล้วเราก็ต้องทำตาม
เออ
ครูเอจะเป็นคนที่ดุแต่ว่าพูดคำเดียวต้องก็เหตุตามเรา
เอาแล้วครูปอล่ะมากับครูปอหลายๆวันเนี่ยเป็นไงบ้าง
ครูปอก็ครูปอเป็นครูที่ตลกแล้วก็ถ้างานครูปอจะเป็นคนที่จริงใจกับงานเล่นก็เล่นงานก็คืองาน
อ่า อ่าใช่ใช่
เวลางานคือเวลางาน
ครูไก่
ครูไก่ก็เป็น ก็เหมือนครูไก่ก็เป็นครูที่แบบ พูดดี
เออเออเออ
และจริงใจ
เออ
พี่เปาก็ เป็นคนที่พูดปกปก
เออ
พูดปกปกแต่พูดจริงใจ
เออพี่เปาก็ดูแลน้องๆดี
แต่บอก ใช่ใช่ดูแลด
อ่า
ี
แล้วอีกคนหนึ่งใครนะ
พี่วัดแล้วก็ พี่ก้า
พี่วัดคือพี่ พี่วัดคือพี่
พี่วัดศิวดล
อ่าใช่ใช่ชอบเห็นไป เวลาว่างๆก็ชอบไปกินข้าวไปเดินเล่นกับพี่วัดบ่อยๆ
ชอบ ใช่ใช่หยอกกัน
อ่าเนาะอนาคตอยากเป็นเขามีอยากเหมือนเขาไหม
อยาก อยากเป็นเหมือนพี่วัดนะ
เขาก็เริ่มต้นมาคล้ายๆกับมานะนะใช่ไหมถ้าตามประวัติเขาจริง
ก็มีคนพูดอยู่แต่ผมก็ชอบผมอยากเป็นเหมือนพี่วัด
ๆเออขอให้เราเสมอต้นเสมอปลายเนาะ
ครับ
นะเป็นเด็ก
ก็ขอบคุณพี่ๆหลายๆคนที่ดูแล
เออ
แล้วก็ขอบคุณผู้จัดการฮาร์ดบีท
ใครเหรอ
ผู้จัดการฮาร์ดบีทก็เป็นอยู่ในบรรดาครูๆนี่แหละแต่ว่าเขา FC จะเรียก ให้เรียกว่าผู้จัดการฮาร์ดบีทแล้วก็ขอบคุณพี่ต่อด้วย
ตอนเนี้ยพี่อะขำกับตัวเองเนาะ
อ่ะ
คลิปแรกและคลิปที่สองนะที่เราไปถ่ายเครื่องเล่นกันเนาะพี่ยังเก่งๆกับน้องอยู่อะพอมาคลิปนี้รู้สึกว่าเออมันถ่ายแล้วมีความสุขมากขึ้นอะมากเอามากเอาอะ
ทำไมอ่ะ ทำไมตอนนั้นมันเก่งๆหรอ
ใช่มันเก่งดิ ก็อยู่ดีพาพี่ไปเล่นเครื่องเล่นใครเคย้พี่อายุปูนนี้ละ
โอ ก็เล่นเล่นไปเลยแต่มันมีที่ติดเทรนไหมอ๋อ แต่ว่าเราก็ซื้อแต่ของบำรุงนะเนี่ย
ดีแล้วครับเอาของไปใช้
แมนอันนี้เรา
เออเอาไปใช้ดีแล้วพี่ชอบแบบนี้แหละเวลาพี่จะซื้อของให้ใครนะพี่ต้องคิดหน่อยนะว่าเขาซื้อไปแล้วเขาจะได้ใช้หรือเปล่า
ใช้จริง
ใช่ นะครับแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ FC นะครับที่ ให้มา ออนไลน์น้องน้องก็เอาไปใช้ให้กับครอบครัวไป
ใช่ครับเกิดประโยชน์นะครับเดี๋ยวจะมี อะไรให้ติดตามอยู่นะครับว่าผมจะทำอะไรอีก
เอ๊ะ โอ้โห
ว่าจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีก
โอ้โห นี่แหละครับน้องมานะของเราเดี๋ยวให้น้องมานะเลือกของก่อน
ไม่รู้ว่าเราจะเลือกอะไรวะ ก็จะไม่โป๊เกินไปเนาะ
น้องพี่ถามเลยหน่อย ใครสวยกว่ากันนิ้วอ่ะ ให้เลือก
ก็ของพี่หลายสีพี่แน
หาเรื่องไงหาเรื่องให้ตัวเองไง
ตัวนี้ใส่คอนแทคเลนส์ดีไหม
ก็ลองดู
มีเทรนติดตามไหมพี่
แต่ตัวนี้นะคะ00อันนี้จะเป็น
เดี๋ยวให้น้องเลือกของก่อนนะครับ รอบนี้หมดไปกี่บาทครับ
หมดไป289 บาท
289 บาทเหลืออีก211 บาทนะครับ
มีเบอร์สมาชิกไหมคะ
ซื้อแต่มีของที่มีประโยชน์นะนี่
ตอนนี้เหลือเงิน211 บาทนะครับทุกคน อย่าลืมข้อตกลงของเรากันนะครับ ตอนนี้เลือกอะไรอ่ะ
สี ฟ้า
ลิปสติก ใช้ยี่ห้อนี้อยู่แล้วหรือว่าไง
ก็ใช้ยี่ห้อนี้อยู่แล้ว
อยากเปลี่ยนสีหรือว่าอะไร
ก็อยากเปลี่ยนสีอยู่ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหน
เมื่อกี้น้องมาถามผมก็พี่ไม่รู้ว่าถ้าพี่ชอบพี่ก็ชอบแบบแดงสดๆเลย
แดงนี่หรอ
ไม่ใช่อะไรก็ได้ที่ทาให้มันดูสดๆอ่ะ
ผมไม่ชอบแดงมาก มากนะ
ราคาเท่าไหร่ ยังเงินยังพออยู่นะครับทุกคน ไม่รู้นะ พี่คำไหนคำนั้นนะ ห้ามใช้เหลือใช้เกินนะครับถ้าใช้เหลือใช้เกินน้องมานะจะต้องรับผิดชอบเงิน500 บาท
เอาทำไมไม่มีสีวะ
<laughs> ไม่หมดยัง
ที่ลองอันนี้หมดเหรอ
พี่ว่าหมดนะ ลองดู
สีนี้ก็น่าจะสวยอยู่นะ ผมไม่ได้มันหมดว่ะ
ปกติเครื่องสำอางเนี่ยเราเป็นคนเลือกเองดูเองหมดหรือว่าพี่ๆเขาแนะนำมาว่าใช้นี่
พี่แนะนำด้วย
อืม
บางสิ่งบางอันเราก็ไม่รู้ไง สีนี้ไปใช้ดีกว่าเนาะ
ก็ลองดู
มันจะสดกว่า
ทาวันนี้เลยป่ะทาวันนี้เลยป่ะ
ฮะ
ทาวันนี้เลยไหม
ทาวันนี้เลยสิ
อ่า
แต่มันมีอันที่เขาให้ลองวันนี้อันนี้สีอะไร ที่เขาเปิดไว้ สีนี้คงจะไม่เหมือนหรอกเนาะ
พี่ชอบสดๆอะ ส่วนตัวนะส่วนตัวโดยส่วนตัว
ถ้าสดอันนี้ก็สดสุดแล้ว
<laughs> อ่ะนี่กี่บาทเมื่อกี้กี่บาท100เท่าไหร่
ตรงไหนอ่ะ188 บาท
ตอนนี้เหลือเงินเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือเงินอยู่23 บาท
อ่ะมาดูที่ว่า23 บาทน้องมานะจะซื้ออะไรได้ จะซื้ออะไรได้
จะซื้ออะไรอ่ะ
ต้องใช้ให้หมดไม่รู้สิ ห้ามเหลือห้ามเกินห้ามขาด ดังนั้นน้องมานะต้องรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบ อ่ะดูสิ
ขยอดนี่ได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวต้องซื้อของ
ไม่รู้เลย สิทธิ
มันต้องซื้อของนะ
เอาพี่ให้ผมแล้วไง อันนี้ก็
มันเป็นสิทธิ์ของน้องมานะแล้วอ่ะ
บริจาค
โอเคครับวันนี้น้องมานะก็
เอาเขาหยิทำไมเขา เอาบินใส่แล้วเหรอ
โอเคครับ วันนี้น้องมานะก็ได้ทำภารกิจสำเร็จแล้วครับใช้เงิน500 บาทนะครับ
ครบทุกบาทนะครับแล้วก็ ไปบริจาคแล้ว
ไปบริจาคด้วยโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ขอบคุณครับ